โอ้โหพวกเรานี่เล่นคลาสห้าดาวทั้งสามคนเลยอ่ะ
เฮ้เฮ้เฮ้เฮ
ว้า
้
มันจะโหดมันจะตึงกันไปไหมเนี่ยพวกนาย
แต่ตอนนี้เริ่มไม่ตึงและกระเป๋าตังค์อ่ะเจ้าก็
เออรู้สึกแฟบๆยังไงไม่รู้
โดยวันนี้ทุกคนครับผมจะมาเล่นคลาสใหม่นะพวกนายที่มันเพิ่งมาใหม่เลยในราคาหกร้อยเพชรฉลามในไซบอกและเอเล่นไพโลที่เรายังไม่เคยเล่นเลยสักครั้งแต่เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยแล้วกันว่าแต่ละคลาสน่าจะเป็นยังไงบ้างเราเคยทำเวลาเก้าสิบเก้าวันเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงหกนะเว้ยในเมื่อวันนี้เราเล่นคลาสโหดทั้งสามคลาสเลยเนี่ยเราจะลองทำลายสถิติของเราแล้วกันนะพวกนาย
เฮ้ย
โอเค
อย่าเล่นอะไรเชิญกันได้เลยครับ
ไม่ชินเลยเกิดใหม่พร้อมขวานกากอ่ะ
เออปกติเราจะเล่นคลาสตัดไม้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ปกติฉันเกิดมาพร้อมขวานเทพตลอดเลยพอเป็นแบบนี้แล้วมันไม่ชินน่ะ
อุ้ยเดี๋ยวพวกนายตัวฉันมันมีสมุดมาให้ฉันด้วยว่ะซึ่งอ๋อนี่รีบบอกไปซิฉันจะดูของฉันรีบบอกไปเร็ว
<laughs>
อ๋อถ้าเกิดว่าเรากินเท้ากระต่ายใช่ไหมสามอันมันจะได้รับ sprint สิบห้าเปอร์เซ็นต์ฟรีเหรอนี่
เฮ้ยมันจะได้ถาวรเลยไหมอ่ะ
เฮ้ย
เออไม่รู้ว่ะแต่ว่าต้องกินเท้ากระต่ายสามอันโอ้ถ้าเกิดว่ากินครบตามนี้เราจะได้ buff นู่นนี่นั่นเพิ่มเข้ามาเออที่ว่ะ
คันนี้ดีอยู่อะเนี่ยจะกราบเออ้
อาวฉันมาหาเด็กคนแรกแล้ว
อันนี้ไงเท้ากระต่ายอ๋อกินไปแล้วนี่หนึ่งเท้าแล้วนะทุกคน
ฉันมาหาเด็กคนแรกแต่ว่าระยะบ้านยังไม่ถึงอ่ะระยะกองไฟ
โอ้โหเร็วๆเลยเร็วๆเลย
โอ้ ยเดี๋ยวฉันขยายให้เดี๋ยวฉันขยายให้ฉลามนี่ขยายแล้ว
ว้ายน้องจ๋าพี่มาแล้ว
พยายามรีบช่วยเลยนะทุกคนครับยังไงหาคงหาของนะไอ้เรื่องนายทำอะไรอ่ะตัวนายอ่ะเออจะว่าไปตัวนายมันเริ่มมามันใช้ปืนไฟเลยได้ไหมวะที่มันต้องใช้เชื้อเพลิงในการเติมอ่ะ
ถือได้เลยจะกราบเออ
โอ้โห
เห็น skill มันบอกว่าเวลานายฆ่าสัตว์ด้วยไฟอ่ะเนื้อมันจะสุกอัตโนมัติเลยนะเว้ย
เฮ้ยไหนลองดูได้
เออลองดูได้เลยนะ
พ่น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 
เป็นไงสุกอัตโนมัติเลยไหม
เฮ้ยจริงด้วย
เออนี่ตะลุยกินได้เลยโดยที่ไม่ต้องกลับแคมป์นะทุกคนนะกินเท้าไต่อีกอันหนึ่งไหนดูซิตอนนี้สองนับสามแล้วเหลืออันหนึ่งโอเคกินอีกอันหนึ่งปึ๊บประมาณนี้ตอนนี้ผมได้ sprint สิบห้าเปอร์เซ็นต์ faster เลยใช่ไหม
โอ้มันเร็วมากอะ
อุแสดงว่าถาวรเลยดิ
ไอ้อย่างดีเลยถึงจะใช้เวลานิดหน่อยก็เถอะ
เอออาจจะเสียเวลาในการหาหนังหน่อยนะแต่ว่าไม่เป็นไรนะเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หาเจอ เอ้าเล่นอะไรอ่ะ
ฉันกำลังเผาหมาป่าอยู่แล้วอยู่ดีๆฉันตายนี่คืออะไรเนี่ย
หรือว่านายเลือดน้อยเพราะว่าก่อนหน้านี้ฉันเจอนายเนื้อเลือดนายมันน้อยอ่ะ
ฉันล่าเนื้อหมาป่าเยอะเกินไปอะดิลืมดูเลือดเลย
เอาเป็นขวานกันแล้วกันนะทุกคนกระเป๋าช่างมันเอาล่ะหมาป่าตัวนี้ลองล่าดูสิเอาจริงไม่ค่อยอยากใช้ปืนไรเฟิลเลยอ่ะเพราะว่าคลาสนี้มันแถมปืนไรเฟิลมาก็จริงแต่กระสุนมันน้อยมากเลยนะพวกนาย
ถ้าแถมกระสุนเยอะๆด้วยก็ดีใช่ไหม
เออแถมสักสามสิบหกอะไรอย่างเงี้ย
เออ อันนี้คือกระสุนแบบสิบสองใน magazine อ่ะโอ้ย
จะไปพอใช้ได้ยังไงแล้ว
จริงยิงหมาป่าไม่กี่ตัวกระสุนก็หมดแล้วอะทุกคนโอ้โหยิงไม่โดนด้วยนะต่อไป หมาป่าตัวนี้เอาขวานฟันเลยละกันฉับฉาบไม่มีหนังโอ้เสียดายขอเลือกดีกว่าระหว่างเราจะแลกหรือว่าเราจะกินหนังนี่ดีอ่ะพวกนายคิดว่าไงจะแลกหรือจะกิน
แรกก่อนเจ้ากบเพราะว่าการจะกินน่ะมันต้องใช้ถึงสาม
ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว
แล้วจะถามทำไมล่ะเนี่ย
ไม่คือเขาไปพอดีไงโอ้โหฉันเลยไม่น่าช้าเลยปะโธ่
เอาจริงๆนายควรแลกก่อนนะเพราะว่ากินหลังๆก็ได้นะกลางๆเกมก็พอ
เอาไงนะนิยามของคลาสฉันน่ะน่าจะเป็นการที่ยิ่งกินหนังเยอะยิ่งเก่งประมาณนั่นแหละ
เป็นตัวเก่ง late game ไงเจ้ากบของนายอ่ะ
ต้องฟาร์มก่อน
ไอ้ทำไมจะเจอคนป่าอยู่แถวนี้ล่ะเนี่ยเออยิงเลย
มันน่าจะมาจากสถานที่หนึ่งอ่ะฉันก็เจอก่อนหน้านี้เนี่ยมาอยู่ใกล้ๆนี่เลยเดี๋ยวมาจัดการคนป่าหน่อยละกัน มานี่
เหล็กจ๋าพี่มาแล้ว
โอ้ยเบื่อปืนไรเฟิลช้าเหลือเกินนะทุกคนมีกระสุนปืนโอเคก็ยังดีวะที่มีของให้เราถังน้ำมันก็มีเปิดกล่องด้วยละกันนะทุกคนดูซิว่าจะได้ของดีหรือไม่ อ่าเปิดมาเป็นกูแซกเออดีว่ะดีอยู่
โอ้ยได้หนังอัลฟาด้วยเดี๋ยวไปฝากนะเจ้ากบ
ได้เลยอยากกินหม่ำๆอยากหม่ำๆกู๊ดบอยคลาสนี้ผมว่าผมไม่ค่อยชอบว่ะเพราะว่ามันต้องฟาร์มก่อนนะมันเสียเวลามากเลยอ่ะอยากจะเล่นคลาสที่มันเริ่มต้นด้วยความเทพอย่างเช่นชายบอกอะชายบอก
ใส่บอกต่างหากอ่าและเด็กคนนี้ฉันมาช่วยแล้ว
เคดีมากเลย
เฮ้ยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เข้ากระเป๋ามาเลยลูกพ่อ
เราต้องพยายามจบเกมทำลายสถิติแล้วด้วยสักหนึ่งนาทีก็ยังดีวะ เอาเหล็กมาใส่ไว้ไว้คราฟของโอ้เตียงแรกไม่ได้คราฟเลยเหรอ
ใช่ฉันเอาไม้ใส่ไฟอย่างเดียวเลยตอนนี้
โอ้โห ปะโถ เดี๋ยวครับเตียงก่อนสักอันหนึ่งแต่เตียงไม่ได้ไม่ได้คราฟนะครับด้วย
โอ้ยฉันมีหนังอัลฟาถึงสามพอดีนายเลยมั้งเนี่ย
ว้าวพวกนายจะอยากจะแลกไว้ก่อนก็ได้นะไม่ว่ากันนะแล้วค่อยหาชั้นใหม่ก็ได้
โอ้ เฮ้ยของแรกไว้ทีหลังก็ได้จะกราบในเอาบัฟก่อนเนี่ย
โอ้โหขอบคุณมากเลยเพื่อนสุดที่รักจุ๊บมัวจุ๊บจุ๊บ
เฮ้ยอย่ามาจุบมัวฉัน
ไหนเรามากินแล้วทุกคนครับเดี๋ยวค่อยดูความสามารถทีหลังแต่กินไปก่อนอืมอย่านาง อ้าวว้าว
เพิ่มโอ้ยกลายเป็นหมาป่าแล้ว
โอ้โหหอนหอนหอนเนี่ยหอนเนี่ย
คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้กระสุนนั้นได้คืนตอนยิงอย่างนั้นแหละ
โอ้ แต่สิบเปอร์เซ็นต์นี่อย่างน้อยอ่ะ
เออน้อยจริง
แต่ก็ถือว่าดีอยู่นะดีกว่าไม่มีสักเปอร์เซ็นต์นะดีกว่าเสียไปเฉยๆมันปกติหลังจากที่นายเล่นไพโลมาสักพักนี่เอเลี่ยนรู้สึกไงบ้างคะนายเทพไหม
ฉันรู้สึกว่ามันลำบากไปหน่อยอ่ะมันต้องเติมไฟตลอดเลยเออ
ว้ายอย่าไปไหน
อะไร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 
มือกำลังปล่อยคีย์บอร์ดอยู่เลยปะโถยกวางมาไล่ฉัน
<laughs> พอแบบใช้ไฟไปแป๊บหนึ่งอ่ะมันใช้ไวมากเลยเออ
เฮ้ย
ดูสิถ้าเห็นเนื้อไม่ไหม้แบบนี้เป็นฝีมือเอเลี่ยนแน่นอน
<laughs> ไม่ต้องแสบเออ
เอ้ยก็ดีนะเอเลี่ยนนั้นนายยิงไว้แล้วนายก็ทิ้งไว้เลยนะเพื่อเวลาเพื่อนเดินมาก็จะได้กินเลยไงเออก็ดีเหมือนกัน
อิ่มอร่อยได้โดยไม่ต้องกลับบ้านเนี่ย
โอ้ทุกคนนี่คือบ้านต้นไม้ไม่ได้เดินไปดูเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างไหนมาดูซิเปิดมาโอ้มีเหล็กโอ้มีของพวกนี้เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันนะของมันเต็มกระเป๋าอยู่เอาล่ะของมาใส่ไว้ในนี้จับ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 พยายามเก็บถังไว้เรื่อยละกันนี่ไอ้เรื่องนั้นต้องได้ใช้
เก็บไว้ให้หน่อยนะจะก่อนนะ
โอ้ยหรือไม่พวกนายก็ทำให้เป็นเวลหกก่อนค่อยเก็บถังก็ได้นะ
อ่าได้เออหวานเนาะอ่าใส่เป็นไว้หกก่อนเอเลี่ยนไว้ที่หลังละกันไม่เป็นไรไม่สำคัญเท่าไหร่
กรองเลยกรอง
อะล่ะพวกนายโจมตี combo เลย
เฮ้ย
อันนี้ไฟ
เฮ้ยโอ้ยมันก็เรื่อยๆอยู่นะ
นี่แล้วระหว่างไฟไหม้เอลินจะเดินเร็วด้วยนะทุกคนนะ
เผาเลยเผาบ้านเผาบ้าน
เออ
โอเค โจมตีอย่างง่ายดายกลับมาดูที่บ้านต้นไม้นะทุกคนนะว่ามีของให้เราได้ฟาร์มเปิดนี่ดูสิมีน็อตข้างใน
เอ้ยวันนี้ฝนตกแล้ว
No กล่องนี้จะได้แล้วนะทุกคนนะเราไม่ได้ใช้เชิร์กจะใช้ perk เปลี่ยนโชคโอ้ยอะไรวะเนี่ยพูดผิดไปหมด
ฉันเผาหมีเลยเผาหมีในกล่อง
โอ้โหทรมานเกิน
อ่ะเรียบร้อยเลยเจ้าหมี
โอ้ยเฮ้ยไปหกแล้ว
โอเค
เออโอเคเลย
โอ้โหไม่หกสักทีเดี๋ยวเราจะเริ่มมาจนภัยช่วยเด็กอะไรได้ตอนนี้เลยพวกนาย
อ่าแล้วฉันไปช่วยเด็กคนนี้เลยไงเหลือเวลาหนึ่งนาทีก็เพียงพอแล้วมั้ง
ยังไงไซบอกก็เป็นอันดับหนึ่งของผมตอนนี้นะทุกคนคลาสสุดโหดนะโอ้โหปืนยิงไม่โดนอีกโอ้ยปืนกระสุนจัด
เรียบร้อย
โอ้มีหนังอัลฟาแต่กินไปแล้วสิเออแต่เก็บไว้แลกก็ได้มาตรงนี้มีแค่สองตัวนะทุกคนสลับด่านสามนี้
โอ้ยตรงนี้ยังโดนตี
ไอ้มืดพอดีเลย
โอ้ย ขวานแดงเลยอะล่ะฉันเอาเลยแล้วกันนะไม่เกรงใจใครแล้วมีกล่องเปิดไหมไงไม่มีอ่ะ
ขวานแดงขวานแดง
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีจะกบเป็นขวานแดงอย่างเดียวเออ
โอ้โห
อ่ะฉันเก็บอาหารละกัน
ใช่เอาอาหารไปด้วย
โอ้
แล้วก็เป็นตัวนก
ยนกนก
โอ้ยนกมานกมาโอ้
ไฟฉายก็โอ้ยไฟฉายก็ไม่มีหิวอีก
ไปเลยไปเลยระวังตายกันนะไฟ
กลับบ้านได้ถูกนะพวกนาย
โอเค เฮ้ยมันไล่เจ้ากบอยู่นี่นะ
โอ้มาไล่ฉันอยู่ มาไล่ฉันอยู่ใช่ เอาล่ะหนังนี้ของใครไม่รู้กินเลยละกันจวบหนังที่สองนะทุกคนถ้าเกิดว่าเรากินหนังนี้ครบเนี่ยมันจะบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ damage นะครับ
โอ้ยเด็กคนสุดท้ายไปกันเลย
เลยเลยฉลาม
เดี๋ยวฉันอยู่บ้านตัดต้นไม้ให้นะพวกนายครับของให้
โอเคโอเค
พวกนายน่าจะไหวอยู่แล้วมั้งสองคนนะ
เออหมาป่าเยอะจากการหมาป่าก่อนดีกว่าเออ
อ่ะครับเตียงอันนี้มาเพิ่มนะทุกคนแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้
เฮ้ยเอเลียนโอ้นายขึ้นมาช้ามากโอ้ล่อหมีมาด้วยอ่ะ
เฮ้ย
ไม่มีฉันอยู่มันก็จะยากหน่อยนะไม่มีคนเทพอยู่ด้วย
เจ้าผีซิดาเวียเนี่ย
ตรงนี้ดีมากเลยยิงไปโดนสี่ห้าตัวเลยอ่ะ
เฮ้ยฉลามฉลาม
โอ้โหเอเลี่ยน
โอ้ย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 
อ่ะในรอหนีไปเลยเดี๋ยวฉันยิงตัวนี้เอง
ไหวไหมวะเนี่ย <laughs> ไปดูยุ่งยากจังเลย
ปืนไฟมันเล็งยากอะจะกราบอ้าว
อ่าเรียบร้อยเลยนะ
ฉันว่าไม่ใช่คาร์ดปืนไฟกระจอกหรอกเอเลี่ยนต่างหากที่กระจอก
เย้
ปืนไฟคือยิงไฟมันก็จะเผาศัตรูไปเรื่อยๆทำไมนายถึงตายวะไม่เข้าใจ
ฝนมันตกไงจะกรอบไฟมันดับไว
โอ้โหสาเหตุนี้นี่เอง
อืมและได้หนังหมีมาด้วยอันนึงว้ายฟ้าผ่าอีก
โอ้ย เป็ดตาแซ่บเป็ดตาแซ่บอยากจะกินหนังหมีจังเลยอยากรู้ว่ารสชาติจะเหมือนซูชิแซลมอนหรือเปล่า
อาเจิบนายมาได้เลยนะฉันเคลียร์หมีหมดแล้วอ่ะ
อ๋อตรงนี้เหรอหนังหมีกินเลยละกัน มา ว้ายโอ้โหหมาป่า
ถ้านายไม่อยากมาเปิดกล่องเดี๋ยวก็ไปเจอกันที่บ้านแล้วกันนะ
อยากแน่นอน
<laughs> มาถึงที่แล้วเนี่ย
ใครจะไม่อยากเปิดกล่องฉลามถามทีฮะ
งั้นฉันกลับบ้านก่อนนะเฟ้ย
เออกลับไปเลย คือเล่นมายี่สิบห้าวันเนี่ยทุกคนครับไปเล่นในตายไปสองรอบเลยนะ
เฮ้ย
และรอบเลขตายแบบงงๆด้วยเลยวันที่สองเลย
ใช่
เออ
อะ
ฐานโดนบุกแล้ว
กำลังไปรอก่อนเอาจริงเล่นอ้าวอ้าวเฮ้ย
ว้ายตายแล้วอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
นายโดนอะไรอะเอเลี่ยน
ฉันน่ะสู้หมาป่าแต่อยู่ดีๆฉันโดนโจรที่ไหนไม่รู้มาตีหลัง
เอาแล้วไม่วิ่งหนีแล้ว
เออเมื่อขนาดนี้สู้ทำไมอ่ะไม่เข้าใจ
เอ้ยแล้วฉันเกิดไม่ได้แล้วด้วยฉันไม่มี Robux เออ
อ้าวโอ้โหจบแล้วไอ้เลี่ยนจบแล้วโอ้โหตายด้วยเลย
เหมือนกัน
นายนี่มันตัวถ่วงจริงๆเลยนะไอ้เลี่ยนนะตายไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ยอย่าบวกนักดิมะอ่ะกินเลย
เฮ้ยอุ้มก่อนอุ้มก่อนกลางตึกเลยเนี่ย
โอ้ยเวียงเวียงเวียงขึ้นไปเลยอ่ะ
โอ้ยนี่นายหยุดสู้ได้ไงหน้าฐานศัตรูเอเลี่ยน
ก็น่าน่ะดิ
นี่แหละทุกคนดูความประมาทของเอเลี่ยนนะคะผมแฉวีรกรรมนี่เลย
นี่รักษาเลย
สภาพฉันนอนเป็นผักเออ
พรุ่งนี้ไปบุก stronghold ไหมล่ะรู้ที่หรือยังอ่ะใน map ยังไม่ได้เปิดมากเลย
เออยังไม่ค่อยได้เดินสำรวจอะไรเยอะแยะเลยอ่ะเจ้ากวาบเออ
อย่างน้อยทำลายสถิติสักหนึ่งนาทีอ่ะอย่างที่บอกน่าจะโอเคนะทุกคนนะจากหนึ่งชั่วโมงหกเป็นหนึ่งชั่วโมงห้าก็ยังดีฟ้า
ฉันไม่เอาหลักชั่วโมงจะเอาหลักนาทีไฟ
โอ้โหงั้นห้าสิบเก้าจุดเก้าเก้านาทีพอไหม
เออทำได้หรือเปล่าเออ
ฉันว่าทำยากกว่าห้าสิบนาทีอีก
จะว่าไปนะสุดท้ายเนี่ยมันเพิ่มเลือด ห้า เอช พี เป็นงาแมมมอสเว้ยแล้วมัน infinity ด้วยอ่ะ
แต่นายก็ต้องไปหาแมงมอสดิเจ้ากวาบเออ
คือจำได้ว่าบางทีเราเล่นน่ะมันจะมีงาแมมมอสเองโดยที่เราไม่ต้องฆ่าแมมมอสเว้ยแต่ไม่รู้อยู่แถวไหน
ฉันเจอ stronghold แล้วพวกนาย
โอเคนั่นแหละเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนั้นแล้วไปบุกตรงนั้นเลยเตรียมอาหารให้พร้อมนะเว้ย
โอเค
โอเคมีหนังแล้วทุกคนนี่เดี๋ยวกินเลยนี่เลยขอกินก่อนเข้านะครับมันจะได้ buff นี่มาห้า damage นะไปพวกนาย
เปิดเลยฉลาม
เตรียมตัวฉลามกองกำลังหลักโจมตี
โอ้ยจ้า โผล่มาเลย
โอ้มาเซ่นี่เผาเลยเผาเผาอะ
เลเวลหนึ่งอืม
โอ้ยเผาโกงมากในสตองโฮไอ้บุคคลที่หนึ่งของโลกเออนี่นี่อ้าวยิงติดคอไปหรอ
นี่ ระวังฉลามปืนนายมันถ้ายิงติดขอบหรืออะไรมันเสียเวลาเลยนะเฟ้ยอารมณ์เหมือนไรเฟิลนั่นแหละ
เสียเวลาเปล่าโอ้ยอย่างเยอะ
อู้ดูดิไฟโหดอยู่นะเฮ้ย
ใช่แต่มันต้องวิ่งเอาอะเฮ้ยจะตายจะตายอ่ะ
โอ้โหยังจะตายอีกมีพยาบาลแค่อันเดียวตอนเนี้ยสามารถช่วยได้แค่คนเดียวถ้าคนนั้นตาย
เก็บไว้ใช้กับเอเลี่ยนได้เลยใช้ยังมี Robux หรือไม่ก็พกปืนอื่นไว้ด้วยอ่ะใช้ปืนไฟแค่บางสถานการณ์
ดูทางโนโร่เดโตมีระวัง ระวัง
ว้ายอะไรอะไรโอ้โห
แต่เรื่องการโจมตีทุกคนไม่เถียงเลยนะว่าสามครั้งนี้เป็นครั้งที่โจมตีได้อย่างแรงมาก
ใช่เก่งมากเลย
ว้า
อ้าวฉลามอ่ะ
โอเคฉลามเดเลียว
เฮ้ยฉันสู้ไม่ได้แล้วอ่ะจะกราบเออ
โอ้โห ทำไมไฟหมดอ่ะ
ไฟมันยังเหลือแต่ฉันเลือดน้อยเหมือนกันเออ
โอเคไม่เป็นไรสู้เองก็ได้ฟ้าอะไรกันนี่แต่ราคาของพวกเรา
ระวังจะก่อนระวังระวัง
โอ้เลือดฉันน้อยอ้าวว้าวว้าวโอ้ย
ว้าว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 
เอ้ยขอเป็นเดียนหน่อยละกันนะ
นายใช้อะไรอ่ะ
เหลือกระสุนหนึ่งนัดเท่านั้นหมดหรือยังไอ้หมดแล้วเย้
ไปหมดแล้ว <laughs>
เอ๊
กลายเป็นว่าคาร์ดอย่างฉันเป็นคาร์ดที่ยืนอยู่คนสุดท้ายไอ้มาเอาผลประโยชน์ได้ไงฮะ
ไปไวเลยสลับ
โอ้โหโอ้ยจะได้ลูกซอง
โอ้
ว้าย
ของหายากอะ
อุ้ยอาวุธสุดโอพีเลยอ่ะ
ว้าเตเดเดเดเตเดเดเตเดเดเตเดเด
ฉันไม่สามารถใช้ถังแบบถังใหญ่ได้อะ
ใช่มันใช้ได้แค่ถังเล็กไว้เอเลี่ยนถังแบบถังเล็กๆอ่ะ
อ๋อ อ๋อแล้วรอให้มันแบบวนๆกันแม่รวมๆตัวกันเหมือนเดิมอ่ะ
ฉลามเนี่ยต้องยิงแล้วว่ะมันมันไม่ค่อยรวมเท่าไหร่ว่ะโดยเฉพาะตัวแดง
เออต้องจัดการตัวแดงอ่ะตัวแดงมันแบบอยู่ไกลๆอ่ะเนาะ
ใช่ฉันยิงช่วยละกัน
เออ
ตัวสุดท้ายเอ
อ่า
อเจอเล่นชาบานากีดผมจะลองมาดูตรงหิมะนะทุกคนนะเผื่อจะมีงาแมมมอสหล่นอยู่ไง
เผื่อแมมมอสลืมไว้เออ
เออเผื่อแมมมอสลืมไว้ลืมมาไปติดที่งาจำได้ว่าหนังนี้ฉันก็ต้องการกินเหมือนกันนะพวกหนังหมาป่าตรงนี้นะฉลามช่วยฉันโจมตีทีสิ
โอ้ย โอเคกำลังไปช่วย
นี่นี่ตีตีคือพวกตัวนี้มันชอบรุมนะทุกคนนะเวลาเราโจมตีนี่ไงผมกินไปแล้วหนึ่งอันอ่ะให้อันหนึ่งหาง่ายอยู่นะหนังนี้เพราะว่าตัวพวกนี้มันหนาวไงมันต้องการหนังเยอะ
ฉันเอาที่ใส่หูมาให้เออ
ๆขอบคุณมากเลยเอ้ยนี่ไงอันสุดท้ายจะลองกินดูอ่ะเรียบร้อยอันนี้บอกอะไรนะดูก่อนเกี่ยวกับความหนาวเหรอ
กันหนาวเอออันนี้จะกอบ
โอ้ยช่วยกันหนาวอ่ะ
นี่
อ่ะขอบคุณมากเลยฉลามใส่นี่เข้าไปเพิ่มฉันรับไม่ได้ตลอดเลยกับหน้าตาแบบนี้
อย่าไปมองมาสิมองแล้วเจ็บปวดหัวใจเออเดี๋ยวฉันจะล่อหมีมาในที่ที่แบบเราไม่หนาวนะ
ล่อมันในที่ที่เรานั้นได้เปรียบนี่โอ้โหแต่ด้านนอกก็
เอ
โอ้ยข้างนอกก็
หนาว
อ
หนาวอ่ะ
พายุมาพอดีอีกโอ้โห
โอ้โหหนาว double หนาวไปอีกอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดว่านายไปชนกับก้านกล้วยใครจะชนะวะฮะเคยดูหรือเปล่าตอนเด็กๆอ่ะแม่มาร์ท
เออ ไม่เคยดูอะเดียน่าสงสาร
น่าจะเก่าเกินไปแม่มอสไม่รู้จักเออ
เออเกิดทันหรือเปล่าวะอยากจะรู้นี่ของาเหอะมีงาไหม
มีแต่ที่โครง
โอ้โหแล้วฉันก็กินซี่โครงไม่ได้มีอะไรด้วยสิ
ได้แค่อร่อยอย่างเดียวกินที่โครงอ่ะ
อ่ะแล้วทุกคนครับนี่เนื้อมีขาวนะไปล่ามาเมื่อกี้กินเข้าไปมัม มันจะเพิ่มเกณฑ์ สิบเปอร์เซ็นต์ damage ก็คือเป็น damage หน้านี้
โอ้โห
หายังยากเลยอันนึงอ่ะกว่าจะได้เ
ตีแล้วมันไม่ drop สักทีไอ้เจ้าหมีเนี่ย
งาแมมมอสทุกคนต้องได้กินนะในวันนี้นะอยากกินงาแมมมอสอยากกินงาแมมมอสอ่าทุกคนหนังมีขาวไปกันหนึ่ง
เฮ้ยกระจายที่สามแล้ว
สว
ฮ้ย
บโอเค กินครบแล้วก็จะเหลือหมีธรรมดาในโลกธรรมดาแล้วก็แมมมอสแค่นั้นแหละ
ลามบ่ายยิงในหาของไอ้แต่คืนนี้เก้าเก้าแล้วนี่
โอ้ยเอาว่ะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะเร็วหรือจะช้ากว่าเดิมนะสถิติเดิมหนึ่งชั่วโมงหกดูซิว่าจะเป็นไงถ้าช้ากว่าเดิมจะเป็นไงวะ
ใช่
เสียใจเลยอ่ะ
เอออุตส่าห์เล่นคาร์ดโหดด้วยเนี่ย
อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับค้าแล้วอาจจะเกี่ยวกับการเล่นของพวกเรานั้นช้าเกินไป อ่ะแล้วทุกคนครับ เจ็ดสิบเอ็ดจุดศูนย์แปด มันเท่ากับหนึ่งชั่วโมงเท่าไหร่วะ
สิบเอ็ดนาทีจะก่อน
โอ้ย
ไม่ช้ากว่าเดิม
ช้ากว่าเดิมเลย
เออนี่มาคาสุดโหดเลยนะ
เฮ้ย
อาจจะเป็นเพราะว่าไอตอนเราเล่นหนึ่งชั่วโมงหกนั่นเราฟุกหรือเปล่าวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเราอาจจะช้าเกินไปอ่ะเอออย่างว่าเลย
เออพวกเรามีแต่คลาสต่อสู้ไงไม่มีพวกคลาสแบบเก็บของอ่ะมันเลยลำบากละมั้ง
เออพวกตัดมงตัดไม้อ่ะกว่าเราจะตัดไม้ครบนี่ก็นานแล้วเออ
ฉันขอโจมตีเป็นช็อตสุดท้ายนะเพราะโอกาส drop มันน่าจะมีมากกว่าพวกนาย
โอเคโอเค
นี่นี่โอ้เหลือน้อยแล้วเหลือน้อยแล้ว
อ้าว ฝากด้วยโจมตีเลย
ยิงเลยเจ้าก็อ่ะ ยิงเลย
เหลืออีกนัดหนึ่งประมาณนัดหนึ่งพวกนายหยุดก่อน อ่ะโอเคเฮ้ยนี่ไงมา
เฮ้ยได้ไง
เฮ้ย
แล้ว
เราแล้ว
ไหนลองซดเลยเพิ่ม ห้า เอช พี ใช่ไหมมันเพิ่มแล้วใช่ไหมเนี่ยเอาไงนะมันสามารถทำ challenge แบบนี้ได้ทุกคนกินงาให้เยอะที่สุดแล้วก็ปล่อยให้ถึงที่สุดแล้วก็ให้ศัตรูโจมตียืนนิ่งๆเลย
คอนเทนต์โชว์ความแข็งแกร่ง
เออไม่รู้ว่ามีใครทำหรือยังนะแต่ว่าเราคงไม่ทำมาไม่ขยันขนาดนั้นในการหางาแมมมอสเยอะๆ
เพราะกว่าจะฆ่าแมงมอสได้ตัวหนึ่งนี่มันยากมากเลยเออ
เออน่าสิใช้เวลานานพอสมควรนะทุกคนนะไปแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหวังว่าทุกคนจะชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กบเลียนล้านไม่ใช่กบล้านเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้านกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้านกบเลียนล้านไม่ใช่กบล้านเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้านกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้าน